สิบห้า คุณลักษณะที่สำคัญที่แยกผู้ชนะออกจากผู้แพ้ โดยเน้นย้ำว่าความสำเร็จไม่ใช่เรื่องของโชคช่วย แต่เป็นผลลัพธ์ของความพยายาม การพัฒนาตนเองและการมีทัศนคติเชิงบวก ผู้ชนะมักจะมีทัศนคติเชิงบวก มองโลกในแง่ดี ยอมรับความล้มเหลวเป็นบทเรียน และมุ่งมั่นที่จะพัฒนาตนเองให้ดียิ่งขึ้น ข้อที่หนึ่ง ทัศนคติ attitude ผู้ชนะมีทัศนคติเชิงบวก มองโลกในแง่ดี และเชื่อมั่นในตนเอง พวกเขารู้ว่าความคิดและมุมมองที่มีต่อสิ่งต่างๆ มีผลอย่างมากต่อความสำเร็จ จึงเลือกที่จะมองหาโอกาสในทุกความท้าทาย พวกเขาเข้าใจดีว่าทัศนคติของคุณกำหนดความสูงของคุณ พวกเขาจึงเลือกที่จะรักษาทัศนคติเชิงบวกไว้เสมอ แม้ในยามที่ต้องเผชิญกับอุปสรรค หรือความผิดหวัง ผู้ชนะเชื่อมั่นว่าทุกปัญหามีทางออกเสมอ และพวกเขาจะไม่ยอมแพ้ จนกว่าจะค้นพบทางออกนั้น